สองจุดหนึ่งสอง สิ่งรบกวนนอกที่ตั้งโครงการ โดยศึกษาข้อมูลสิ่งรบกวนภายนอกที่มีผลต่อที่ตั้ง ทั้งทางสายตาเสียงกลิ่นหรืออันตรายต่างๆ ประเภทที่หนึ่ง สิ่งรบกวนทางสายตา เช่น สายไฟฟ้าแรงสูง สายไฟฟ้าธรรมดาในเมือง ถังน้ำสูง โรงงานอุตสาหกรรมบางประเภท ถนนทางหลวง ป้ายโฆษณา ขยะ เป็นต้น ประเภทที่สอง สิ่งรบกวนทางกลิ่น ได้แก่ กลิ่นจากกองพักขยะ กลิ่นเคมีจากโรงงาน และกลิ่นจากของเสียและสิ่งโสโครก ประเภทที่สาม สิ่งรบกวนทางเสียง เช่น การสัญจรของยานพาหนะ แนวทางขึ้นของเครื่องบิน โรงงานบางชนิด การรวมกลุ่มของคนจำนวนมาก เป็นต้น โดยการออกแบบพื้นที่ ซึ่งมีกิจกรรมที่ต้องการความสงบเกิดขึ้น จะต้องให้ความสำคัญเรื่องเสียงที่เหมาะสม เช่น ที่อยู่อาศัย สถานศึกษา โรงพยาบาล ที่พักผ่อนหย่อนใจ ประเภทที่สี่ อันตรายต่างๆ ได้แก่ อันตรายจากการขาดการเชื่อมต่อที่ดีกับถนนที่มีการจราจรหนาแน่น และการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันและรุนแรงของผืนแผ่นดิน เช่น มีหน้าผาหรือเหวลึกที่ขอบของที่ตั้ง เป็นต้น โดยสิ่งเหล่านี้สามารถเกิดอันตรายต่อผู้ใช้สอยโครงการได้